ทำอะไรนะ่ะ
เออ ก็แค่
แค่อะไรเหรอ
คิดอะไรเฉยๆนะ
ให้ฉันเดาไหมล่ะ
ทำอะไรเนี่ย
เอ๊ะ นายคิดถึงฉันนี่นา เดาผิดงั้นเหรอ
ใช่
โธ่เอ้ย อิจฉาจังเลยนะ ฉันก็อยากอ่านความทรงจำคนอื่นได้แบบนายบ้างจัง
ไม่ได้ดีเลยสักนิดเดียว
ทำไมล่ะ ฉันก็ว่าน่าจะเจ๋งดีออก
ไม่เลย ความทรงจำของคนเรานะ ไม่ได้ดีอย่างที่เราคิดหรอก มีหลายเรื่องที่ฉันหวังว่าจะไม่ได้รับรู้
ต้องมีบางเรื่องที่รู้แล้วมีความสุขบ้างแหละ
ไม่รู้สิมีหรือเปล่านะ
อันนี้ อยากอ่านก็อ่านได้เลย ความทรงจำของฉัน ช่วงนี้ ฉันคิดถึงนายเป็นพิเศษเลยนะ ยิ้มแล้ว <laughs> เห็นไหมล่ะ ความสามารถของนายทำให้คนมีความสุขอย่างน้อย2 คนแล้วนะ นี่ทงแบค บางทีพลังของนาย อาจจะช่วยทำให้ใครหลายคนมีความสุขก็ได้นะ แล้วสุดท้าย โลกก็อาจจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น
นี่มันจะ เปลี่ยนได้จริงๆเหรอ
안녕하세요
ซีรีส์พากย์ไทยมาไวสุดที่วิว กดเลย
และอย่าลืมกดไลค์
กด subscribe
กดกระดิ่งให้กับพวกเราด้วยนะคะ